ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับท่าทางฟรีๆนะครับน้องๆเราก็วันนี้นะครับน้องๆพี่มีข่าวดีจะมาบอกด้วยนะครับน้องก็เป็นการแจกเพชรนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นั่นเองนะครับน้องๆเราก็พี่มีข่าวดียังไงมาบอกนะครับน้องๆก็คือจะมีการแข่งขันในโหมด สี่ วี สี่ อีกแล้วนะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับน้องใครอยากเป็นนักแข่งใครอยากเป็นนักแข่งแบบว่าอีสปอร์ตระดับโลกนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาพาไปเลยนะครับน้องๆก็คือพาไปเป็นนักแข่งเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเออก็ถือว่าหลายๆคนนะครับอยากเป็นนักแข่งอีสปอร์ตนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนสมัครแล้วก็พี่จะมารับสมาชิกเข้าทีมด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับได้มีการอัปเดตการแข่งขันเข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็หลายๆคนก็น่าจะรู้ไปแล้วนะครับเนาะกับการอัปเดตครั้งนี้นะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะอัปเดตครั้งนี้นะครับน้องๆก็มีเยอะแยะมากมายให้เราเล่นเลยนะครับเนาะเราก็มีของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวเลยละกันนะครับเนาะว่ามีอะไรใหม่บ้างอัปเดตมาครั้งนี้นะครับน้องๆหรือว่าฤดูที่สามนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆกับการแข่งในโหมด สี่ วี สี่ นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับน้องๆก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะถ้ายอดวิวคลิปนี้นะครับถึง หมื่นห้าพัน คนดูนะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับเนาะบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทแล้วก็ตัวละครเอล็อกอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมาแจกละกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่เคยแจกมาหลายคลิปแล้วนะครับเนาะกับการแจกบัตร Garena นั่นเองนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะก่อนที่จะไปแบบว่าดูคลิปพี่รีวิวหรือว่าดูการแข่งขันนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาน้องๆมาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวแรกที่อัปเดตเข้ามาวันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือโหมด สี่ วี สี่ ซิงแซมนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเป็นนักแข่งอีสปอร์ตนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆเปิดรับสมัครด้วยนะครับเนาะเพราะว่า จี เอ็ม นะครับหรือว่าคนที่แบบว่าแมวมองนะครับเนาะเขาจะมาดูเองเลยนะครับว่าคนไหนเก่งจริงนะครับเนาะไม่ใช้โปรแกรมช่วยนะครับน้องๆก็คือทางเกม Garena นะครับเนาะเขาจะดึงไปเข้าทีม e-sport เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เปิดโอกาสให้น้องๆนะครับเพื่อเป็นแบบว่านักแข่งนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเป็นนักแข่งนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับน้องๆเออก็ถือว่าหลายๆคนนะครับที่เล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆหรือว่ามีตี้เก่งๆนะครับเนาะก็ตั้งใจได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าไปไกลแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับถ้ามีแบบว่าแมวมองมาดูเรานะครับน้องๆเออหรือว่าคนที่แบบว่าจะรับเราเข้า e-sport มาดูเรานั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะก็ตั้งใจกันหน่อยนะครับน้องๆก็กิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นจริงเป็นจังเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็การแข่งขันนะครับก็คือไม่ได้แข่งฟรีๆนะครับน้องๆก็มีของขวัญรางวัลด้วยนะครับเนาะส่วนของขวัญรางวัลนะครับก็เหมือนเดิมนะครับน้องๆก็คือสำหรับของขวัญรางวัลก็ใครที่แบบว่าได้รองแชมป์นะครับเนาะก็จะได้เป็นทางด้านของบัตรกรอย่อแล้วก็ มีชิ้นส่วนทองคำนะครับน้องๆก็คือเป็นชิ้นส่วนความจำนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นการ์ดทองคำนั่นเองนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของเหรียญกรย่อนั่นเองนะครับน้องๆเราก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเราก็ส่วนรางวัลที่หนึ่งนะครับน้องๆก็คือจะเป็นทางด้านของท่าทางนะครับเนาะได้รับเดือนหนึ่งหรือว่า สามสิบ วันนั่นเองนะครับน้องๆเราก็จะมีบัตรเพชรด้วยนะครับเนาะเราก็จะมีบัตรปืนด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ที่แรกๆนะครับเนาะจะได้นะครับน้องๆก็คือเป็นบัตรสร้างห้องนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือชนะสามเกมรวดให้ได้นั่นเองนะครับเนาะก็ง่ายๆนะครับน้องๆหลายๆคนก็น่าจะเคยเล่นมาแล้วนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆเพราะว่าซีซั่นนี้นะครับน้องๆก็เป็นซีซั่นที่สามแล้วหรือว่าฤดูที่สามแล้วนะครับเนาะใครที่เคยผ่านสนามหนึ่งสนามสองมาแล้วนะครับน้องๆก็น่าจะไม่ตื่นสนามนะครับน้องๆเออพี่บอกไว้แค่นี้เลยนะครับเนาะเราก็สำหรับท่าทางนะครับน้องๆก็เหมือนเดิมนะครับเนาะก็คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะก็คือท่าทางก็เป็นท่าทางตัวนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะจะมีถ้วยแซมออกมาแบบนี้นะครับน้องๆเราก็นี่เลยนะครับจะเป็นแบบคล้ายๆบูย่านั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็คือเป็นซูถ้วยขันแบบนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ก็ชนะสามเกมให้ได้นะครับน้องๆก็รับท่าทางไปแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสายฟรีอยากได้ท่าทางแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็การอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะพิเศษกว่าทุกครั้งแน่นอนนะครับน้องๆก็คือการอัปเดตครั้งนี้นะครับจะมีลูกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นการแต่งรูปได้นะครับน้องๆแต่งพื้นหลังได้นะครับเนาะใส่ชื่อทีมเท่ๆได้นั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามีพื้นหลังนะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆก็สามารถเลือกใส่ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆมันก็จะเขียนใส่ว่าพื้นหลังเลยนะครับเนาะเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่เลือกให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันเลือกยังไงนะครับน้องๆก็คือสามารถคลิกเข้าตรงลูกศรตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆก็สามารถเลือกได้เลยนะครับเนาะคนนึงมีเป็นพันอันก็สามารถเลือกได้นะครับน้องๆก็นี้เลยนะครับเนาะอยากให้ทีมเราเป็นแบบไหนนะครับอยากให้ทีมแบบว่าเราออกมาแบบโหดๆเลยนะครับหรือว่าอยากให้ออกมาแบบสไตล์หวานๆนะครับน้องๆก็สามารถเลือกได้เลยนะครับเนาะพื้นหลังแบบว่าน่ารักน่ารักนะครับน้องๆหรือว่าพื้นหลังแบบโหดๆนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ทางด้านของโปรไฟล์ก็มีนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถเลือกได้นะครับเนาะว่าเราจะเอาหน้าตาทีมของเรานะครับเป็นแบบไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็ชื่อทีมก็ใส่ด้านบนได้เลยนะครับน้องๆก็สามารถใส่อักษรพิเศษได้แล้วนะครับเนาะสำหรับชื่อทีมนั่นเองนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากแต่งชื่อทีมเท่ๆนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนก็คงอยากได้นะครับเนาะเพราะว่าครั้งก่อนนะครับเนาะไม่สามารถแต่งชื่อทีมเท่ๆได้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ตารางการแข่งขันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับน้องๆมันจะให้เราแข่งสามรอบนั่นเองนะครับเนาะถ้าเราแข่งสามรอบชนะรวดนะครับน้องๆก็คือรับไปเลยนะครับก็เป็นทางด้านของท่าทางนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเข้าทีมกับพี่นะครับน้องๆก็คือคอมเมนต์มาเลยนะครับเนาะ ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองนั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะ คัดเลือกมาละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าตอนนี้ทีมพี่มีสองคนแล้วนะครับเนาะขาดอีกสองคนนั่นเองนะครับน้องๆใครที่อยากเข้าก็ฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมในโหมด สี่ วี เอส สี่ นะครับน้องๆที่อัปเดตเข้ามาวันนี้นั่นเองนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันกิจกรรมตัวนี้ก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆก็คือวันพรุ่งนี้นะครับเนาะกับกิจกรรมฉลองครบรอบสี่ปีนะครับน้องๆก็คือใครที่มีพี่มีเพื่อนมีน้องนะครับเนาะบอกกันทุกคนเลยนะครับน้องๆเข้ามารับตัวละครฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นวันพรุ่งนี้เลยนะครับน้องๆกับการฉลองครบรอบสี่ปีตัวนี้นะครับเนาะจะแจกตัวละครฟรีๆนะครับน้องๆเราก็ตัวละครตัวนี้นะครับเนาะก็มี skill ที่โหดด้วยนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะตัวละครตัวนี้นะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเนาะไม่ต้องเข้าไปเล่นเกม ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับน้องๆก็คือเข้ามาในเกมแล้วก็สามารถรับได้เลยนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตัวละครทีวานั่นเองนะครับน้องๆที่ทุกคนสามารถรับได้วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับน้องๆจนถึงตีสี่นั่นเองนะครับเนาะสามารถรับได้วันเดียวเท่านั้นนะครับน้องๆเพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็มาคอมเมนต์นะครับว่ารับตัวละครวันไหนพี่รับยังไงนะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะตัวละครตัวนี้นะครับสามารถรับได้วันที่ยี่สิบแปดนะครับเนาะวันที่ยี่สิบแปดนะครับน้องๆก็เป็นวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครทีว่านะครับน้องๆเพราะว่า skill ของมันนะครับเนาะก็บอกมาแล้วนะครับน้องๆก็คือสามารถซุปเพื่อนเร็วได้นะครับเนาะก็คือถ้าซุปเพื่อนเร็วได้นะครับน้องๆเล่นโหมด สี่ วี สี่ นะครับเนาะก็ได้เปรียบแน่นอนนะครับน้องๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะสามารถเพิ่มเลือดให้เพื่อนได้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือเมื่อซุปขึ้นมาแล้วนะครับเนาะจะเพิ่มเลือดให้เพื่อนนะครับสี่สิบหน่วยนั่นเองนะครับน้องๆก็พูดง่ายๆเลยนะครับเนาะซุปขึ้นมาแล้วก็ยิงต่อได้เลยนะครับหรือว่าไปต่อได้เลยนั่นเองนะครับเนาะสำคัญในโหมด rank หรือว่าโหมดจริงเลยนะครับน้องๆเราก็โหมด สี่ วี สี่ ก็สำคัญมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับเล่นโหมด สี่ วี สี่ นะครับเนาะซุปเพื่อนขึ้นมานะครับน้องๆแต่ไม่มียานะครับเนาะแต่ตัวละครตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่าซุปขึ้นมานะครับน้องๆก็ไล่ยิงต่อได้เลยนะครับเนาะกับตัวละครทีวาตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็นวันพรุ่งนี้แล้วนะครับเนาะสามารถรับได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็ยังไม่รู้นะครับเนาะกับตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆถ้าถามพี่นะครับเนาะ skill นะครับควรมีไหมในตี้หนึ่งนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะหนึ่งตี้นะครับควรมีตัวละครตัวนี้นะครับหนึ่งคนนั่นเองนะครับน้องๆเอาไว้ซุปเพื่อนหรือว่าเป็นสาย support โดยเฉพาะเลยนะครับเนาะกับตัวละครตัวนี้นะครับน้องๆเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับสามารถแบกตี้ได้นั่นเองนะครับเนาะหรือว่าแบกคนในทีมได้นั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่ามันสามารถซุปเร็วได้แล้วก็มีเลือดเพิ่มขึ้นมาเวลาซุปด้วยนะครับน้องๆก็บอกต่อกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นวันพรุ่งนี้นะครับน้องๆสามารถรับได้ทุกคนที่แน่ๆเลยนะครับน้องๆก็คือรับได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะผมเพิ่งเล่นรหัสใหม่ครับพี่แบบว่าบางคนก็เล่นรหัสใหม่ก็คือจะได้รับวันพรุ่งนี้เลยนะครับเนาะไม่เกี่ยวนะครับว่าเล่นนานหรือเล่นก่อนนะครับน้องๆก็คือจะได้รับทุกคนแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆวันพรุ่งนี้ก็เข้ามารับกันด้วยสำหรับตัวละครนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเข้าทีมกับพี่นะครับก็อย่าลืมนะครับเนาะคอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองนะครับให้พี่ติดต่อหาได้นั่นเองนะครับน้องๆเราก็ ที่สำคัญนะครับเนาะอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ากดไลค์กดแชร์ช่องพี่แล้วนะครับน้องๆแล้วก็ที่สำคัญสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็น เอฟ ซี คนใหม่อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับน้องๆเพราะว่าทุกคลิปที่พี่โพสลงไปนะครับเนาะจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของจากพี่อยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับน้องๆเพราะว่าหลายๆคนมันไม่แจ้งเตือนนะครับเนาะมันไม่แจ้งเตือนก็เพราะว่าน้องๆไม่กดกระดิ่งนั่นเองนะครับน้องๆก็ฝากด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ายังไม่ได้กดกระดิ่งนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกับปุ่มติดตามเลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะไว้เจอกันตอนเย็นละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย